สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่สารคดีชุด ค่าของแผ่นดิน ในสังคมปัจจุบันจิตใจเป็นเรื่องที่สำคัญ ที่ควรพัฒนาควบคู่กันไปกับการพัฒนาในทุกๆด้าน เพื่อให้สังคมเป็นสังคมที่น่าอยู่และยั่งยืน
การเข้าช่วยเหลือผู้ที่เดือดร้อนโดยไม่ได้หวังสิ่งตอบแทน มีแต่เพียงความรู้สึกชื่นใจเมื่อได้ช่วยเหลือผู้อื่น นั่นคือการมีจิตอาสา ซึ่งเป็นคุณสมบัติของทหารหาญทั้งหลาย ที่ได้รับการปลูกฝังหน้าที่สำคัญในการดูแลบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้แก่พี่น้องประชาชนชาวไทยมาโดยตลอด เนื่องจากผู้ที่เจ็บไข้ได้ป่วยต้องการความช่วยเหลือในการอำนวยความสะดวกในโรงพยาบาล กองทัพบกโดยกรมทหารราบที่ 8 ร่วมกับโรงพยาบาลขอนแก่น มีแนวคิดในการจัดทำโครงการ จิตอาสาทหารหาญกับงานผู้ป่วยนอก ด้วยจุดประสงค์เพื่อเข้าช่วยเหลือพี่น้องประชาชน ในการบริการงานผู้สูงอายุ ผู้ป่วยที่มีข้อจำกัดในการเคลื่อนย้าย หรือญาติของผู้ป่วยที่มาใช้บริการงานผู้ป่วยนอก การดำเนินงานโครงการนั้นได้สนับสนุนกำลังพลร่วมวันละ 5 นาย ผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนการดูแลและให้ความสะดวกสบายแก่ผู้ป่วย ซึ่งโครงการนี้เป็นส่วนหนึ่งในกิจกรรมการพัฒนาสัมพันธ์กับส่วนราชการและชุมชนรอบค่าย ประกอบไปด้วย การพัฒนาความสัมพันธ์ของกำลังพลกับชุมชน อาทิ กิจกรรมบ้านใกล้ชิดมิตรศรีหราช กิจกรรมสภากาแฟร่วมกับส่วนราชการและผู้นำชุมชนอบรมโครงการโรงเรียนผู้นำชุมชนรอบค่าย เพื่อพัฒนาและแก้ไขปัญหาในชุมชน
กรมทหารราบที่ 8 ได้จัดกิจกรรมในการช่วยเหลือประชาชน โดยหน่วยได้ร่วมมือกับศูนย์บริการวิชาการในการลงนามบันทึกใน MOU เพื่อทำการ ตกลงร่วมกันในการทำงานเพื่อสังคม ซึ่งขณะนี้ได้บรรลุข้อตกลงกันเรียบร้อยแล้วครับ
ส่งผลให้ทหารได้ทำหน้าที่ดูแลประชาชนได้อย่างใกล้ชิด เกิดความสัมพันธ์อันดีระหว่างทหารและประชาชน ให้ความรู้สึกถึงการเป็นญาติพี่น้องและครอบครัวเดียวกัน
หากจิตอาสาเกิดขึ้นณที่ใดจะนำมาซึ่งความสุขใจของผู้ให้และความอิ่มใจของผู้รับ สวัสดีค่ะ